ฮู้ก่อ เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์
ฮู้หมดอะเรื่องอะเหล้าอะเรื่องเบียร์ กิ๋นแล้วนิสัยเสีย อันนั้นก็คือสู วันนี้แล้วก็เป๋นไอ้จู กิ๋นกู้อย่างตี้มันละขวางหน้า เฮาละจะอู้กั๋นไป อะไรทำไมแผวป้อขายแม่ก๊า อนาคตละต่อวันละไปหน้า คิงนั้นตึงบ่มั่งบ่มี
มันไปม่วนมือว่ามันเต็มมือน่ะ
เปิ้นได้เก็บเล็กขึ้นมาเถิงน้อย นับตั้งแต่ร้อยเปิ้นเถิงเป๋นเศรษฐี เปิ้นก็เถิงละเงินมี เข้าของละบ่ว่าของอั้นนะ อย่างไอ้จูคิงบ่มีอะหยัง เข้าของเงินคำละขายตั้งขายตั้ง
มึงนี่นะ อีลูกเจ้าแสงนี่นะ เนี่ย
ตี้ยังบ่ออมอย่าง
หาขอมึงยั้งก่อน ขอมึงฟังก่อน
แล้วตึงวันนี้
คนเฮาอะ ผมอะ เรื่องวัดเรื่องวา เรื่องศีลเรื่องธรรมอะ มึงฮู้ก่อ ฮะ
ยัง
ผมเนี่ย อย่างศีลข้อ 5 เนี่ย ผมปฏิบัติเคร่งเลยน่ะ
อะลอ หน้าอย่างเงี้ย พอปฏิบัติศีลข้อ 5 ปะโถ มันมีอย่าง
มึงว่า มึงว่าใดวะ
ศีลข้อ 5 ว่าใด
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เนี่ย
น่ายกย่องเนาะ อ่ะ แล้วเป๋นใดพ่อง
ตุ๊เจ้าว่าไง สุราเมรยะ ถ้าจะกิ๋นต้องผ่อระยะมันก่อน
เหาะ เหาะ เหาะ
จะไปกิ๋นไหมเจ้า
ไปกิ๋นมาดา
มาเดี๋ยวนี้กิ๋นเลย
ว้า
เป๋นระยะมัน
ไอ้ระยะ
สุราเมรยะมัชฌะปมา ทุกว่านี่มันลำแล้วป๋ามากับ
โอ้
มัชฌะปมา ทัฏฐานาเว ฐานะคือหยัง
อะหยัง
ฐานะ
อ๋อ
จะกิ๋นเหล้าต้องผ่อฐานะก่อน
โปดโธ่
ห้ามแปะ ทัฏฐานาเว ระมณีสิกขา มณีคือหยัง
ยังไงบอก
มณีคือแก้ว
อ๋อ แก้ว
กิ๋นเหล้าต้องใส่แก้ว ใส่ก๊อกยังไม่ขี้คว่ำ
แม่น ไอ้จูคว่ำสองเตื้อแล้วเนี่ย
นะ
ถึงว่าละ
ละมณีสิกขา บ่ากอง ยกแก้วแล้วมั้ง ยกแก้ว ละมณีสิกขา ก็สองขาเนี่ยมันบ่ไหวอะ
เออ กิ๋นตังบน เออ มันมาโยนตังลุ่ม
ละมณีสิกขา เอาแก้ววางก็ก๋านไปเลย
เออ เฮ้ย
สี่ขาก็คือก๋าน
สี่ขา
ละมณีสิกขา ปะทังสมา ปะทังคือหยัง
อะหยังอะ
ตะไว้
อ๋อ
ปะทังสมา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ถ้าปะทังบ่ไหว
เออ
ติยามิ
จบข่าว มีละไอ้จู
แหม
กิ๋นเบ้ยกิ๋นเหง้ากิ๋นลำผญา
เอาโง่โง่เรื่อง
น่า มันศีลข้อ 4 ข้อ 5 มันบ่มีหยังสักอย่าง
ต้องกิ๋นต๋ามตุ๊สอน
อ๋อ ตุ๊บ้านคิงกาสอนหื้อกิ๋นเหล้า
บ่ใจ้สอนศีล
สอนยาย
ก็เอี้ยงอะ เนาะ เพราะว่าตี้ยามิ มินี่คือยุบ
อ๋อ
หื้อนอนหั้นก่อน
เออ
จะไปขี่รถเตื้อ
เออ
ถ้าขี่ใหญ่ เปื้อนเมา เฮ้ย มันเมาขี่รถไปนี่สบายเปื้อน บรึ้มบรึ้ม ก็จะปุ้มละ
เออ
นะ เพราะบ่ฟังตุ๊
อุบัติเหตุ
นะ เพราะว่าตี้ยามินะ อ๋อ มิก็คือยุบ
ไปวัดหื้อฟังศีลฟังธรรม หื้อฟังตุ๊สั่งสอน
ต้องฟัง
อั้นแหมหม้อ
นะ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะ
เออ
สุราเมรยะ กิ๋นต้องผ่อระยะ
ต้องผ่อระยะมัน
มัชฌะปมาเนี่ย เอาป๋ามากำไม่เปิงหรอก ใส่แล้วบอก ยอกป๋าหน่อยอะ
ระยะนี้เอาเลยกะ เย็นแล้วเนาะ
โอ้ แลงแล้วเนาะ แน่นอนก็ได้แล้วกะ
เออ เฮ้ย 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 นักแก่พ่องไอ้จู
กิ๋นไปเถอะ พี่น้อง มันไม่ลมหายใจกิ๋นไป อยากกิ๋นเต็มกิ๋น
กิ๋น
เก็บไปเต้ากิ๋น
โอ้โห
ลองมันเหยียดจะลาบไปแล้ว อะไร
อะหยัง
ไม่เลิกใหญ่ไหม ไอ้อย่างมาใส่กระโตกวาง ลาบอะ ชวดถ้วยงานอะ ถ้ามันลุกมากิ๋นได้ยังแควนกะ
เออ
มาได้กิ๋น เอาไว้เน่าไปติ๊กๆ อะ
อันนั้นเปิ้นฮ้องว่า
พอมันเหยียดไปแล้ว เอ้ย
ถ้าต๋ายไปแล้วจบข่าว
ได้ก็ให้
อ๋อ
เฮาเนี่ยละไว้เมื่อก่อนเน่าไปติ๊กๆ อะ
โอ้ย
กิ๋นเนี่ยมาเดี๋ยวนี้ มันเป๋นโรงทานเนี่ย มันต้องซื้อ
โอ้ วันนี้เจ้าภาพไอติมว่ะ เออ เจ้าภาพน้ำชากาแฟ
ถ้ามันเอแล้วนะ
อ๋อ จู จูจะกิ๋นอะหยังพ่อง
บ่ได้กิ๋นเลยอะ
อ๋อ
นมก็ตึงบ่ได้ยุบ
เออ เออ ยังจะเอานมอยู่
เอากะ
เฮ้ย
ผมบอกซื่อๆ นะพี่น้อง ถ้าผมต๋ายไปนะ
หยังอะ
ถ้าพี่น้องนำรัดไปนะ
เออ
พวงหรีดดอกไม้บ่ต้องเอาไป
อ๋อ เอาหยังไปอะ
เอาพวงหรีดเห
ว้าย ไอ้จู มึงอู้แห่ๆ อย่างนี้
เพราะผมฮักเห
ว้าย
ผมห่มเห
ธัมโม
ชอบเห
เอา
กิ๋นเห
ว้าย เหีย
ได้เกิดมาก็เพราะเห
เออ
ถ้าบ่มีเห เฮาบ่ได้เกิด
ต๋ายละอี
เพราะฉะนั้นผมจึงฮักเห
อ๋อ
ผมขอเคารพเห เวลาไปอู้เรื่องเห อู้กำหยาบ
เอา
เนี่ย ไอ้นี่ว่าหาอีคิมบ่ต้องมาอู้กับหา
โอ้
หาบอกซื่อๆ หาบ่มีเห หาบ่ได้เกิด
เป๋นว่ามันมีบุญคุณกับสู
หาขอไหว้เหนะ หาขอฮักเหตี้สุดอะ
อ่ะ
ถ้าผมเป๋นนายกของประเทศนี่นะ
ไหว้ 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 ไหว้
ผมนายกของประเทศนะ
เนี่ยยัง
ผมจะสร้างอนุสาวรีย์เห
ว้าย เนี่ย
เอาไว้ไหว้
หน้ามันอย่างเงี้ย
ว้าย
โอ้
อันนี้หีหมอน้อย
ขอเป๋นตั๋วแทน
ฮะ
ตั๋วแทนแม่มึง
โอ้
ตั๋วแทนแม่ญิง ตั๋วแทนเมียมึง
แต่นะ
เฮ้ย มึงมาเคารพมันเหีย
เอ้า
ใผเคารพมันนะมันเจริญเนอะไอ้จูนี่นะ
นี่นะ
โอ้ นี่นะ
เออ เฮ้ย มอม อีมอม มอมเอ้ย
อือฮึ
กูตุ๊กตึงวันก็เพราะมึงแน่เน่อ เป๋นหนี้สหกรณ์ก็มึงเนี่ย
อ๋อ
เป๋นหนี้ ธ.ก.ส. ก็มึงเนี่ย
อ๋อ เออ
กูได้รับดีกิ๋นดีก็เพราะมึงเหมือนกั๋นเนาะ
อ๋อ
แต่กูก็ตุ๊กข์เป๋นเตื้อ
เป๋นเตื้อ เนาะ เป๋นเตื้อเนาะ เออ เออ
แล้วก็กูขอโต้ษเน่อ
อือฮึ
เตื้อได้ไปตางนอกก็ดีเนาะ กูตึงฮักมึง
อือฮึ
ถ้ากูบ่มีมึง กูบ่ได้เกิดมาเป๋นคน
เนาะ เน็ตเฮ้ย มันอู้กั๋นฮู้เรื่องเฮ้ย
กูเข้าใจ๋เนาะ
อ๋อ
ถ้าเตื้อมึงก็สาบมาเป๋นเตื้อเนาะ กูก็อดเอา
อดเอากะ มึงมัก
มอม ขอขอบคุณนะมอมเน่อ
เออ
ตี้มึงมีพระคุณต่อกู
อ่าฮะ
ขอหื้อมอมมีความสุข
อ๋อ เออ เคารพมันเหีย
เออ จ้ามอมจ๋า
อ่าฮะ
เออ ต่อไปนี้เนาะ ถ้าเปิ้นบ่มีมอม เปิ้นก็บ่ได้เกิดเนาะ
เออ มันมีความสุข มันมีพระคุณเนาะ
เออ เว้ย อะไร
อะหยังอะ
อ้าขา
โอ้ อ้ากะ
อ้ากะ
โอ้ แล้วคิงก็บ่บอก
โอ้โห จะไปกว้างแล้วปะ โอ้โห
อะหยัง
บ่ได้มาอยู่คนตี้
โอ้
ตี้มาหน่อย
โอ้ มันอยู่คนตี้อย่างยายอ่ะ
มาอยู่คนเพิกฮะ
อะหยัง
อยู่ห้อมมันอะ
ห้อมมันอยู่ปู๊นเพิก ไผเพิก
เอาเข้ามาหน่อย
เออ นั่น
เออ มาอย่างละ
เนี่ย นี่
เออ เว้ย
ได้ละ อีก
มันเป๋นผู้มีพระคุณหรอ
พอ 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 ป้อกำนัน พอ น่ะ เอาไปเป๋นตั๋วอย่างได้เนอะ
ป้อกำนัน เนี่ยกะ ตุ๊กตรงมันเนี่ย
ตุ๊ก ป้อกำนันตุ๊กลงมาว่ะ
ไหน ตุ๊ก ขนาด
เออ นั่นป้อกำนันน่ะ ตุ๊กนี่
มาป้อผอมมาหากัน ป้อกำนัน 40,000 ป้อผอมก็ต้องมาหากัน
ตบปากไอ้จูให้
มึงหันมันตุ้ยว่ะ ป้อกำนันมันตุ้ย
โอ้ หุ่นเปิ้นมาจากอั้น
อ้า มันเนี่ยครับ มันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย มันได้อยู่ดีกิ๋นนี้เนี่ย
เออ
เออ อาจจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดีดี ตางก๋านปี๋เก่าได้ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันได้มาลอดมาเถิง เถิงยามตั๋วข้าป้อจายตังหลาย ได้เกียมข้าวตอกดอกไม้และผ้านุ่งกัวทรง มีตังเสื้อยกทรงและกระโปรงกอมน้อมนำมาสุมาคารวะตังลูกตังเมียเตื้อข้านี้ ก็จักได้กราบได้เลียได้เปียได้อุ้มได้ยุ่มได้แต่งได้ยอกสู่แห่งแต่งบันเล็ดบันเลิศ จะนั้นก็ดี เตื้อข้าก็ได้เอามือเขาจี้
โอ้
เอาลิ้นเขาตั้งดังเขาปึ๊ด ได้ตี๋ได้เปิดผ่อตังใน ข้าป้อจายตังหลายก็ได้ยอกเข้าตังโกนย้นเข้าไปสุดกั๋นยอกเมื่อวันก็ดี เมื่อวันนี้ป้อกำนันว่าทำเวลาว่างให้เป๋นประโยชน์นี่หรอ
เออ
ได้เอาแข้งปาดบ่าเต็ก เอาขาขีบแอว ได้แปขากบตบขาเขียดเต็กสู่เหยียดนอนหงาย
ดู
ได้
พอมันเล่นเสียงอ่ะ
ได้เป็นความบินลาจันนั้นก็ดีพอใจตั้งหลายกลัวไปคำว่าจีข้าก็ขอสุมา
โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้ยินชัดป่ะ อันอย่างขอชูมา
ข้าก็ขอสุมา
โอ้ยปากไอจูเหมือนนักแก
แน่เด้อ โอมปฏิปตอยหิมอนต้องก้อม
โอ้
โอมปฏิปดักเป็นบักเลอะ
โอ้เป็นบักอีหยังแควน
เมียจ้าพวกขอขอบคุณ ที่ผวนได้ทารุณเมียมีบุญคุณเหลือล้น ถึงเจ้าขึ้นมาหุงข้าวหุงปลาไม่บน หาอาหารมาให้ผัวทนเมียก็อดทนทุกอันทุกอย่าง
สุดยอด
ผัวไปกินเหล้าเล่นไก่เล่นหมาจนไก่จนกวางไม่มีเมียน้อยก็ช่างเมียตัวอย่างใจดีใจดี
แน่นอน
สาธุเมียรัก
จ้าจ้า
ผัวขอไว้หอสละอียามเข่ามุ่งมอนสล
สุดยอด เป็นได
ี เมียก็ใจดียุ่มดีเหลือเกิ
อ๋อข้าก็มานึกข้าก็บ่ฝันว่าสูจะเป็นผัวที่ดีเคารพเมียขนาดนี้กูเชื่อนี่ข้าด่าสู
น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้าบ่ฮือเกียรติสู
มอมจ้าวันนี้มาต้องขอโทษ
ไหน
มอมอย่าได้โขดอย่าโกรธให้มาบเลยนะ
เออ
มาบไม่ไปหามอม
ฮ่า
วันนี้มาบอ่อนแต่นา
ฮ่า
แล้วขอเวลาถ้ามาบแข็งจะไปหาหมอม
แล้วมาได้มาจะมาหาหมอม
มันอ่อนไปจ้ะ
มอมมารอมากมาหลายคืนแล้วนะ
ผมไปรอเนี่ยยังมันมารับ
เฮ้มันไปได้จะได้มอมง่อมมาก
มันง่อมเงือมันหิวไปจ้ะ
คืนนี้มาบจะมาหามอมก็
มาไปเจ็บหัวเขา
10 โมงอะ
มาไป
เที่ยงคืนอะ
มาเนี่ย
แน่ใจนะมานะ
โอ้
มาบจ๋า
ฮัน
มาบเหยไอ้เลยละยำเมื่อคืนก็บหัน
โห
เมื่อวันมาบก็บมา
มันอิดนะโอ้ย
อีมอมนอนคอยมาบตั้งหลายเวลาคืนนี้ละทำมาบมา อีมอมจะไปหาป้อกำนันป้อกำนันอะป้อกำนันเมืองกับป้อกำนันเมืองไก่มาตะกี้ปุ่น
มึงมางานงะมึงมางานหัวไม่ตีนบ้ากำลังสีมือนะ ฮะ
หยัง
หัวไม่ตีนเนี่ยหัวปะกั้งอ่ะ มึงมาลองมามึงลองมา
แท้ว่า ไปยัย
โอ้ถ้ามึงเตียวเนี่ยมันกะกะการมือคือแหลงนะมึงเฮ้ยพอหุ่นสูงก็เด้งกันน่ะถ้าป้อกำนันในโยกโกนกำลังตาพึดตาพึดตาพึด ถ้ามึงนี่นะ หน้าอย่างมึงนี่ขี้สดไปหน่อยนะ เจอ
เนี่ย หันก่อ อีแม่หันก่อ บางทีเฮาอยู่บ้านบ่หันคุณค่า บางทีเฮาจะไปหาคนอื่นนี่ขางเฮา หาว่าคนนั้นใหญ่อย่างอั้นอย่างอี้ มึงนี่นะมันตึงนักแกพ่องไอ้จู
ก็มาก็หิวกะบ่ ตัดหญ้าว่าข้าเมื่อเต็มหลังแล้วเมื่อคืนมึงอิ อิ อิ ไปเนี่ยไปแหง
แล้วบางทีมึงไปหาคนอื่นมึงยังบ่หิว
ก็แล้วคนอื่นไง ฮะ พอกิ๋นมันหอมนะหัวไม่ตี๋น พดก้นพดหัวมันหอมอย่าง
ฮะ
แล้วมึงอะ
หยัง
หมวกก็เหม็นส้ม
ว้าย
นมก็ยาน
ว้าย
หางก็บ่เก่ง เด้งก็บ่ดี ฮีมายุ่มยุ่งนุ่มมาเดียว
ฮะ
เวลานอนตวยอะนะ เวลานอนน่ะ นั่นดิอะ ป้อมันอะ ไอ้ฟังเถอะกะ อีกะเนี่ยมีอารมณ์อะ อันนี้ควักขี้มูกอะ
เออ
ตาพ่อคือพ่อหับโป้อย่างนั้น
ผัวเนาะผัว เปิ้นมีผัว เฮาค่ได้ผัว เอากั๋น 3 ปี๋แรกนี่ใค่ตะวันตกโวยๆ ใค่นอนตวยผัว ก็มันเกิน 5 ปี๋ไปแล้ว อ้าย หงิบก็เริ่มงอก ไอ้ลอกก็เริ่มจ๋าง
โด
เยี่ยวก็บ่ป๊นหัวเข่า
โด
เต้าก็บ่แฮงแตงก็บ่เมินเงินก็บ่มีจี้ก็บ่เลิกอ้าย
โด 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 โด
หุกขี้
โด
ฮะนี่
ฮะ
ผัวเนาะผัว บางทีไปหาคนอื่นนี่น้องจ๊ะ น้องจ๋า มานั่งกับป๋ามา ก็ห้องหาเนี่ยฟรีเนี่ย คิงยังบ่เยียะ
โด ระวังปากมา อย่าไป อย่ามีจะใครเนาะ เออ มา มา
เนี่ย
เดี๋ยวเข้าบ้านมาค่ำนะ ให้เราไปนะ มีอาตังค์อะ ไอ้หมออะ ไม่ใช่มาถามว่าเมื่อกี้เนี่ยพ่อ